สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผมก้องภักดีนะครับ วันนี้ผมจะไปกินข้าวครับ ก็คือปกตินะก็ไปกินข้าวกับเพื่อนอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้คิดยังไงไม่รู้อยากถ่ายคลิปครับไปเลยปิ้ว โอ้เมื่อกี้เดินออกไปข้างนอกก็หนาวอยู่นะอันก็เลยมาใส่แขนยาว
โอเค
ไปละ ปิดเว้ยไปเร็ว ได้ครับ เดี๋ยวเรากำลังเดินไปหานนท์นะครับ นี่ห้องนนท์นะครับ นนท์ครับ อะไรวะตั้งฟันอยู่เหรอว้าว ทุกคนนี่คือห้องนนท์นะฮะ ว้าว อุ้ยมีปืนด้วย ไอ้นนท์ยังแปรงฟันไม่เสร็จนะฮะทุกคน นั่นมีคนคุยอะทุกคน Nope. ตรงนี้เราก็จะยึดที่ของนนท์ก่อนนะฮะระหว่างที่นนท์แปรงฟัน วันนี้เราไปกินข้าวไหนครับคุณเพื่อน ฮะ
แล้วแต่เพื่อนฝั่ง
แต่เพื่อนฝั่งนู้นโอเค หาที่ตั้งกล้องไม่ได้ทุกคนอ่ะตั้งแบบนี้ไปก่อนละกัน เงี้ยว
เห็นไหมชุดภาคทฤษฎีเนี่ยก็คือชุดนักศึกษา
นี่ใช่ไหม
ทฤษฎีก็คือเรียนปกติถ้าภาคปฏิบัติก็เป็นช็อป
เนี่ยฮะอันนี้คือภาคทฤษฎีนะฮะ เนี่ยนะฮะปฏิบัติก็คือ shop ใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะอันนี้คือ shop ครุศาสตร์นะฮะ ว้าวใช่ไหมต้องหันลิ้นอย่างนี้ไหม
คารุคารุ
คารุ ตกลงคารุหรือคุรุ
คารุ
คารุศาสตร์
คารุภาษา
คารุศาสตร์นะว้าว สวยมากเลยฮะ
น้ำหอมใหม่หอมไหม
ถามผมเหรอหรือถามแม่นนท์
อันที่ซื้อใหม่นะอยู่เซ็นทรัลนะ
อ๋อของผมเหรอ
เออหอมดีไหม
เฮ้ย ไอ ก็หอมอยู่นะหอมอยู่มันหอมมันให้ความรู้สึกแบบว่าต้มข่าไหม <laughs> คือความรู้สึกเหมือนเราต้มข่าไหม ก็หอมอยู่แต่ว่าอยู่ในห้องน้ำน่ะมัน ก็หอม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 อยู่หอมอยู่รวมๆแล้วหอมกูพูดอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> อะไรนี่คือ อะไร
ไอ้มัน กลิ่นมันทั่วห้อง
ไม่มันเดินเข้ามาก็ได้กลิ่นแล้วแต่ว่าอยู่ในห้องมันแบบ
กูยังไม่ได้กินตอนนี้
เหมือนจมูกมันชินไปแล้วแม่นนท์เข้าใจใช่ไหมเหมือนจมูกมันชินไปแล้วมันก็เลยไม่ได้กลิ่น
เราไม่ได้กินตอนนี้มาแล้วเดี๋ยวเพื่อนรอ
ไป เราถึงเวลาเราออกไปหากินแล้วหากินนะใช้คำว่าหากิน
โอเค
ไปต้องเปิดไฟห้องมันไม่ใช่ห้องเรา <laughs> ดูห้องโอ้น่ารักไหมหมีหมีหมี นะดูหน้าอย่างนี้ใช่เล่นหมี
กล้องมันอยู่ไหนวะ
กล้องอยู่นี่
อยู่นี่ใช่จะได้มองถูกแล้วตาลอย
ไป ไปละ
หยิบเองเพื่อความปลอดภัย
กูว่าน่าจะอยู่มือนี้แหละเชื้อโรคเนี่ย ตืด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  หมวกกันน็อกฉันเพื่อความปลอดภัยนะครับต้องใส่หมวกกันน็อกทุกคนนะ
<coughs> สวัสดีครับเราจะพยายามมองกล้องนะทุกคนเพื่อให้สายตาเราจดจ่ออยู่ตรงจุดๆนี้
ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือรถนนท์นะฮะ งั้นนี่คือรถที่เราใช้ประจำนะ
ใช่แล้ว
โอ้คนให้หนึ่งบอกเลย เนี่ยเราก็ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วนะครับเราดู ว่าจะฝากซื้อสับปะรดสักหน่อย
นี่
โทรหาไม่ทัน
มีเป็นถุงเลย
ลืม
ว้าว
มีเป็นถุงเลยแน่นอน
นึก ฮะ
มีเป็นถุง
ไปซื้อหน่อย
แต่ว่าถุงเท่านี้ทุกเอาเนี่ยมี4-5 ลูก
อ๋อลูกเล็กๆน่ะ
น่ากินมาก น่ากินมากเลย
หวานหวาน
กูก็อยากกินเลยกูก็ลืม
เคยซื้ออยู่โต้รุ่งอยู่แบบเนี้ยลูกเล็กๆลูกละ20ใช่ไหม
ถุงละถุงละ
มันขายเป็นถุงถุงละ 20ได้ประมาณ5-6
อ๋อขายเป็นถุง
ลูกนะ
อ๋อเหรอก็แสดงว่า
นะ
คนละแบบนั่นนะ
มึงทำไม มึงทำทำไม ใครมาหาวันเนี้ย
ไม่มี
ทำไมมึงไม่ชวนกินข้าว
ทำไมไม่ชวนกินข้าว
ตอนนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะเล่าให้ฟัง เราตื่นมาก็ประมาณ10 โมง
มันผิดปกติมันผิดปกติ
แล้วกูก็ดูการ์ตูน
แค่อย่างนี้
เฮาแนมเบิ่งเฮาเห็นมันคือมีสีส้มๆอยู่แล้วที่แท้ก็เอาอันนั้นใส่
กู
เราความจริงมานนท์
เอาแจ่วใส่
จริงแล้วก็ดูการ์ตูนจนถึงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองก็คิดว่า
อ๋อ
อันนี้แหละแล้วก็หนาด้วยก็เลยสั่งข้าวมากินเรามีประวัติแก๊ปอยู่นะมีประวัติแก๊ปอยู่เราก็เชื่อถือได้
การ์ตูนกลับแล้วบ่บัด
ของต้องมันจะไปบุกห้องโน้นแล้วมันบอกว่าต้องไปบุกห้องแล้วเนี่ยเขาไม่รับข้าวก็ไม่ชวนกินตอนเย็นไม่ชวนกินข้าวอีกแสดงว่าใช่
การ์ตูนกลับแล้วบ่เนาะ
ฮะ
การ์ตูนกลับแล้วติ
ตัวไหน
เอาบอกดูการ์ตูนอยู่
วันจบแล้วได้จบ2 ซีซั่นแล้วได้
ว้าว
40 กว่าตอนเอา20 นาที
เมื่อกี้บอกเบิ้งการ์ตูนเลยวันนี้พอถามปุ๊บเบอร์ไหนพี่รุดอะพี่รุดอะ
การ์ตูนมันกลับแล้ว
เพราะว่าเขาต้องไปเรียนไปตรงนั่นอะไร
เฮ้ยนนท์มีพิรุธว่ะทุกคน นนท์มีพิรุธเนาะไม่ปกติของนนท์ใช่ไหม
เข้ามาเลย ผู้ใดล่ะเขาคืออยู่ครบแล้ว
<laughs> พี่ตีเออ
การ์ตูนขึ้นรถบขส.กลับ
เว้ยลอกอ้าย
อะไร
ใช่ไหม
จะแดนนั่นไงนึกว่าใครบอกแล้ว เราทายถูกเดี๋ยวพี่ตี
ไม่มี อิ่มกันแล้วเหรอ
อิ่มแล้วนี่
เอาเลย
กินแล้วนะไม่ไปแล้ว
งำงำ
แต่ที่ติดมาม่ามาจากหอไหม ต้มกินอยู่นี่นะ
ตัวกูไม่อย่างติ
เฮ้ย
อ
เสียบปะ
ร่
เฮ
อย้ หนึ่งนิ้วโป้และสองนิ้วโป้
ย สองนิ้วโป้งงาว
พอดีนะถ้าจบในคลิปหนึ่งพอดี4 ปี
กินไหมล่ะ จะกินข้าวไหนหนาวอ่ะ อิ่มแล้วด้วย
อ๋อคือว่าจะไปย่างเลย
อ๋อตอนนี้นะ
สิมาย่างยังไง
โว้ยขอโทษแล้วภาพไปอย่างเนื้อภาพไปแต่6 โมงแรงดู
เจอไหมเจอไหม
ถ้าไปย่างเลยต้องไปตั้งแต่6 โมงเย็นคนเยอะด้วยแหละ ถ้าอากาศหนาว
ไปจังไดยังว่านอนเบิ่งการ์ตูนอยู่
<laughs> การ์ตูนเรื่องอะไรล่ะกู
การ์ตูนอานิเมะ
อ๋ออนิเมะอนิเมะ
นั่งอีกคือ
ปกตินี่โทษนี่มันสิรับเด้
อืม
มือนี้บ่รับเฮงเลยก็บ่รับ
มันไม่เด้งเรา
การ์ตูนนางเอกซื้อยังฮะนางเอกซื้อยังฮะ
เออ
ซื้อเขา
เขาคำโต๊ะ เขาคำโต๊ะ
ไอ้
คำมาโต๊ะ
กลับมาโต๊ะ
ทำไมเราพูดความจริงแล้วไม่มีใครเชื่อเราวะ
นางเอกชื่อคามาโต๊ะ
เนี่ยพูดความจริงนะไม่มีใครเชื่อนะ
พระเอกชื่อ โนนิโตะ
นานิโตะ
เล่นกันเลยดังโจ๊ะโต๊ะ
อืม
เอาเล่นหนังกันไง
ไม่
มันก็สนุกโจ๊ะโจ๊ะ
อ๋อ
คิดอะไรเลย
แล้วมันกลับกล้องยังไงวะเนี่ย
ไม่ได้ตอนนั้น
อ๋อเหรอ
อ๋อดู iPad แค่
ของใครกันแน่วะ
อ๋อของกู <laughs> กูไม่รู้ไงเออปกติน่าจะกลับกล้องได้หรือเปล่าวะมันนี่กลับไม่ได้หรอวะจบแล้ว
อ้าวเหรอทำเหมือนว่าของไอ้นนท์อะ
อัดเพื่ออย่างก่อนประเด็น
ที่ไอ้นนท์ไปซื้อมา
เรื่องบรีไลน์ประเด็นสิ
อัด
พวกข้าสรพัน เคยฟังบ่
กระทรวงนี้บ่แม่นติเขา
หนาหนาว
หนาวๆนี่ก็พากันไปท่อง
รวมใจกันกราบบังคม
โอ้ยเขาก็เขาพรรษาสันดอกทองสารพันนั่น
ซ้อมซ้อมไว้
บาทเฮาเด้อสอบบอกฮอดอันบักกะโล
ซ้อม
มันก็รู้เหลียวกลาง
อีหลี
เออกลางบ้านเนาะ
จะรู้พยาบาลเลย
ได้ยินเมิดบ้านเนาะเอาโอ้ยสอมก็สอมมอมอแม่แม่โถ
เออ
อันใดเงี้ยว่าเป็นยังไงป่าเขาเป็นอันเอกสรพันธ์
เขามีประกวดกันเด้ไป
เขาจะประกวดป่าเขาไปลองเขาไปนั่งฟังนำเรา
เออ
เคยเห็นอันนั้นบ่ใน TikTok ไหมหน่อยๆนะอีสารพันนั่นนะนาโมมันนั่นแม่อัน <laughs> อย่างว่าที่มันผิดที่นะแม่โอเคหมูบ่เคยเบิ่งโอเคจบ
อาคีนะโมนะโตนะโต
บ่เคยเบิ่ง
ซุมื้อนี้ท่องอยู่วันนี้ใครสมัยแต่กี้พ่อว่าเขาท่องอยู่วัดเคียงเสียงวัดกัน
เอาเมียคือกลมค่ะกลมแน่แต่เพิ่น
เดี๋ยวจะสินอนตอนนี้อิ่มแล้วหนังท้องตึงหนังตาเริ่มย่อน
อืมอันนี้ก็ย่อนประจำเหมือนเดิม
บาทก็จ้ะ บาทก็จ้ะ
สุดท้ายเราก็ได้ไปหากินข้าวกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 20:53 นะครับ
ถ่ายคลิปหลักฐาน
ไปหาข้าวกินไปทุกคนเร็วจะหิวข้าวแล้วเฮ้ยเย็นเลยหนาว ใส่เดินเนี่ยเนาะเรียนว่าใส่เดินเนี่ยโอ้ยต่ำเสาไฟ
มันไปวะนี่ฮะ
ว่าไปปะอ๋อเป็นไงคือว่าไปฮัลโหล
สวัสดีเลย
เออ
นั่นยังสิว่าอ่านมาอีกอยู่
นี่อย่างเงี้ยคุณมีแพนด้า
บ่ไปเลยมานี่ ไม่เหรอวะ
ทำไมมีอะไร
มีแพนด้า
มองเห็นด้วยเหรอ
ไม่เห็นต้นใจกัน
อุ้ย
นี่หน้าผากคือเหลี่ยมนะ
อุ้ย
หน้าผากคือเหลี่ยมเลย
ใช้ครีมเลยค่ะทำไมหน้ามืดจัง
ปวดเสียนบ่
ฮะ
ปวดเสียนบ่
อย่างโหดเจียน
เออ
มันเน้นแปลกๆนะ
เน้นได้ไหมบักหนัก
ไก่กลับบ้านเลย
โอ้ตอนนั้นไหนๆก็
ฮะ
ไก่กลับบ้านก็ต้องกินอะไร
เอ้ยจะกลับบ้านเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กลับบ้าน
แต่บัก แต่บักอายังดูนะ
เออ
รู้ดีครับผมเสื้อเขียวเนี่ย
อันนี้ เราจะกลับเฮาส์ใช่ไหมหรือ
กับเฮาครับกับเฮา
home กลับ house
เฮา
กลับ house ไม่ใช่ home นะ
ใช่ไม่ใช่โฮมเฮา
ไม่ใช่ home house อร่อยไหมครับเพื่อนกุ้ง
อร่อยครับ
เฮ้ยมีเด็กเสิร์ฟ อร่อยไหมครับเพื่อนน้ำ ยอดไลค์เลยฮะ
ต่อไปหนึ่งในกลุ่ม
ตักเข้าปากนะครับ
อะไรเหลืออีก
เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไร
งาม มื่อนี้ก็บอกไปหม้อขอบ
อร่อยไหมอร่อยอร่อยอร่อ
ไปมาแล้ว
มันจะได้หน่อยเนี่ย
ย
โอ้ย3 ชั่วโมงนึง ถ้ากินข้าวตั้งแต่2 ทุ่มนี่
อืมอร่อย อืม
ไปยังไงเนาะจ่ายแต่ค่าเรียนเว้ยค่าของเส้นมันเว้ย
ไป ราคานะฮะ
จอดตังเลยจอดตังเลย ฮะ อ๋อมาอย่างเงี้ยเหรอ
เข้าอยู่นี่ก็ตก
โอ้โหหนาวขนาดนี้มึงยังมีกระจิตกระใจจะกินอยู่เหรอ
คิดแคทอร่อย โคตรอร่อย
เดี๋ยว เอแคร์ ไปซื้อ
นี่อะไร
ต้องเวฟใช่ไหม แพงไม่แพง
2 4 6 8 16 ลูก ฮะ หารดิใครคณิตศาสตร์เร็วๆวิศวะหารดิ
มึงกับกูไปสว่างเลยละครับ
เอาตังค์ทอนด้วยนะนนท์
ไปแล้วนะบ๊ายบาย ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ขโมยมากินอีกสักคำเอาเลย
กี่โมง
มันไม่แสบลิ้น
23:31 นาทีนะครับ
กูว่าจะเค็มเลยเราไม่จะเค็มแน่
ก็คือ เราก็สนทนากันเรียบร้อยนะ
ตอนไม่แกะเปลือกหรือเปล่า
ก็เป็นเวลากลับห้องแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้เดี๋ยวจะไปลองทำดูสักชิ้นหนึ่ง
น้อยน้อย
เดี๋ยวผลลัพธ์มาบอกแต่น่าจะเค็มแหละกูว่า อะไรวะ
ไปเจอกันครับ
เจอกันครับ
ตอนนี้เราก็ถึงหอแล้วนะครับเวลาประมาณ
เสียรถละ
กูให้มึงยังวะ
ยังไม่
ยังไม่ให้เหรออ๋อกูอยู่รถอยู่เลยอันนี้เวลา
อยู่แล้ว
23:36 นาทีนะฮะถึงห้องแล้วเรียบร้อยแล้ว <sighs> หนาวมาก เอ้ย กุญแจรถครับ ไม่ต้องปิดหรอกน้ำ
เราว่าไอ้กระบะมันจะมาอยู่ ถ้าเราไปปิดมันจะด่าเรา
เอาละ
ไอ้คุณเปิดไว้มันก็มาปิดเร็วจังเลยนะมันเดี๋ยวว่า
ง่วงเลย
กำลังจะเอารถขึ้น
คิดว่า บ๊ายบาย
ครับผมเจอกัน
เจอกันนะ อะไรครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นห้องนะทุกคนก็จะไม่มันมืดๆอย่างเงี้ย ก็ ชั้น 4ครับผมอยู่ชั้นบนสุดเลย เวรกรรมแล้วทุกคน ห้องเข้าไม่ได้ ห้องเข้าไม่ได้ <sighs> อีกแล้วเหรอ